สามสี่สิบ ของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บ้านของน้องสาวน้องเขย บ้านเลขที่ เก้าสิบเก้าทับหนึ่งเจ็ดสอง หมู่บ้านเวสโฮมมะลิวัน ก่อนจะถึงรอแปด ตำบลบ้านเป็ดครับ ห้องนี้ก็ เป็นห้องที่คุณแม่ นอนฮะ ห้องคุณแม่มาไหว้พระ แต่ตอนนี้คุณแม่นะครับ ก็ไป พักอยู่ที่บ้านของน้องชาย ซึ่งอยู่ถัดจากนี้ไป ต้น ต้นซอยนี่แหละครับ ถัดไปสักสี่ห้าหลัง ซอยสิบหกครับ หมู่บ้านเวทหก เดี๋ยวอีกสักครู่ผมก็จะเดินทาง นะเพื่อไปเก็บภาพ เพราะคุณแม่ตื่นแต่เช้า แล้วคุณแม่ตื่นแล้วก็จะมาที่นี่ นะฮะ เตรียม ของไปใส่บาตรตอนเช้า ทุกเช้าครับ ขอคุณพระ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณงามความดี จงปกปักรักษาคุ้มครองข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้ามีสุขภาพ ที่ดี มีความพร้อมที่จะทำงาน เพื่อ ประเทศชาติ ตามปณิธานที่ได้ตั้งไว้ ขอให้หายจากภาวะการเจ็บป่วย ขอให้ข้า แคล้วคลาดจากปัญหาอุปสรรคต่างๆด้วยเถิด เตรียมลงไปข้างล่างนะครับ เดินไปบ้าน น้องชายอีกหลังหนึ่งครับ บ้านน้องสาวน้องเขย นะครับ อยู่ท้ายสุด เราจะไปบ้านน้องชาย ที่อยู่ ต้นทาง ต้นซอยนะครับ เดินไปทางนู้นนะครับ ต้นทางครับ เดี๋ยวคุณแม่ ตื่น เราก็จะมาที่นี่ครับ นี่ก็ตีสาม จะห้าสิบแล้วนะครับ ซอย ปากซอยสิบหกแล้วนะครับ เลขอาจจะกลับหัวนะครับ เป็นถนนที่เข้ามาจากหน้าหมู่บ้าน หลังนี้ครับ หลังแรก หลังแรกเลยนะครับ คุณแม่ยังไม่ตื่น ยังไม่ออกมาครับ คุณแม่ อยู่ที่บ้านน้องสาวดีกว่าครับ